ฉันนั่งอยู่ในห้องตรวจที่สว่างจ้า แสงไฟสีขาวเหนือศีรษะทำให้ตาฉันพร่าเล็กน้อย กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในอากาศแรงจนแสบจมูก เสียงเครื่องมือโลหะกระทบกันเบาๆดังอยู่ด้านหลังม่าน ว่าที่สามีของฉันนั่งข้างๆเขายิ้มบางๆ มือของเขาวางบนเข่าฉันอย่างมั่นใจ เขาบอกว่านี่เป็นเพียงการตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานธรรมดา ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่หัวใจของฉันกลับเต้นแรงขึ้นทุกที ไม่รู้เพราะความตื่นเต้น หรือความกลัวบางอย่างที่ฉันอธิบายไม่ถูก หมอหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา ใบหน้าของเธอเรียบเฉยแต่แววตากลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ฉันจับไม่ได้ เธอมองฉันแล้วหันไปมองชายที่นั่งข้างฉัน สายตาของเธอชะงักอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง จากนั้นเธอก็เดินเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังแตก แตก ทุกย่างก้าวเหมือนชะลอเวลาให้ช้าลง เธอหยุดอยู่ตรงหน้า ก้มศีรษะเล็กน้อยแล้วพูดด้วยเสียงเบาแต่ชัดเจน อย่าแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ฉันตัวแข็ง หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงเครื่องปรับอากาศกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังคงดังอยู่ในห้อง ฉันหันไปมองหน้าว่าที่สามีของฉัน เขานิ่งจนผิดปกติ สายตาของเขาเย็นเฉียบ เหมือนคนที่ไม่เคยยิ้มมาก่อนในชีวิต มือที่เคยจับฉันไว้ค่อยๆปล่อยออก ฉันได้ยินเสียงหายใจของตัวเองถี่ขึ้น หมอยืนอยู่ตรงนั้น แววตาเธอสั่นระริกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยากพูดแต่พูดไม่ได้ เธอเพียงพยักหน้าเล็กน้อยแล้วเดินออกไปจากห้อง ทิ้งฉันไว้กับคำพูดนั้นที่ยังสะท้อนอยู่ในหัว ฉันหันกลับไปหาเขา แต่เขากลับยิ้ม ยิ้มที่ไม่เหมือนเดิมเลยแม้แต่น้อย แววตานั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่ลึกข้างใน บางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิต ฉันกลืนน้ำลายช้าๆ รู้สึกว่าคอแห้งราวกับกลืนฝุ่น รอยยิ้มของเขายังคงอยู่แต่ดูแปลกกว่าทุกครั้ง ริมฝีปากยกขึ้นเพียงครึ่งเดียวเหมือนกำลังพยายามซ่อนบางสิ่ง ไม่ต้องสนใจหมอคนนั้นหรอกเขาพูดเสียงเรียบ น้ำเสียงนั้นฟังดูอ่อนโยน แต่มีความแข็งแฝงอยู่ลึกๆ บางทีเธออาจจะจำคนผิด หรือแค่พูดไปเพราะเข้าใจผิด ฉันพยักหน้าเบาๆ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมหมอคนนั้นถึงพูดแบบนั้น เธอดูจริงจัง เหมือนรู้บางสิ่งที่ฉันไม่รู้ สายตาของฉันเหลือบไปเห็นเอกสารบนโต๊ะ มีแฟ้มเวชระเบียนวางซ้อนกัน ชื่อของฉันอยู่บนหนึ่งในนั้น แต่ข้างใต้แฟ้มนั้น มีชื่อของเขาด้วย และฉันเห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นวาบ มีสัญลักษณ์สีแดงวงกลมไว้รอบคำว่า ผู้ป่วยกรณีพิเศษ และมีบันทึกสั้นๆเขียนด้วยลายมือว่า ห้ามเปิดเผยต่อคู่สมรส ฉันรีบชะงักสายตา หวังว่าเขาจะไม่สังเกต แต่เขามองฉันอยู่แล้ว มุมปากเขายกขึ้นเล็กน้อย เธอดูตกใจนะมีอะไรหรือเปล่า ฉันฝืนยิ้ม ไม่มีอะไรแค่ แสงมันจ้าไปหน่อย เขาพยักหน้า แต่มือของเขาเลื่อนมาวางบนมือฉันอีกครั้ง อบอุ่นแต่เย็นแปลกๆ เหมือนสัมผัสของคนที่ร่างกายอุ่นแต่หัวใจไม่มีชีวิต เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง หมอหญิงคนนั้นกลับมา แต่ครั้งนี้ใบหน้าเธอซีดขาว เธอถือซองเอกสารอยู่ในมือ คุณ ขอโทษนะคะขอคุยกับคุณผู้หญิงเป็นการส่วนตัวได้ไหม ว่าที่สามีของฉันขมวดคิ้วทันที คุยกับผมก็ได้เราไม่มีความลับกัน แต่หมอยืนยัน ขอแค่ไม่กี่นาทีข้ามันสำคัญจริงๆ เขามองหน้าฉันก่อนพยักหน้าอย่างฝืนใจ แล้วเดินออกจากห้องไปอย่างช้าๆ ฉันได้ยินเสียงประตูปิดดังแกระ หมอถอนหายใจหนัก มือของเธอสั่นขณะยื่นซองเอกสารให้ฉัน คุณ ต้องฟังฉันให้ดีนะ เธอพูดเสียงเบา ผู้ชายคนนั้น เขาไม่ใช่คนไข้ทั่วไป หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น หมายความว่าอะไรคะ เธอกลืนน้ำลายก่อนพูดต่อ เขาเข้ามาที่โรงพยาบาลนี้ครั้งแรกเมื่อ2 ปีที่แล้วหลังจากเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ตอนนั้นเขาเสียชีวิตไปแล้วประมาณ3 นาทีก่อนถูกช็อกหัวใจให้ฟื้นกลับมา ฉันตัวสั่น รู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไป เสียงในหัวดังวุ่นวาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน หมอจ้องหน้าฉัน ตั้งแต่นั้นมาพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปหมด เขามักกลับมาที่โรงพยาบาลเวลากลางคืนขอให้ตรวจบางอย่างที่ไม่มีในเวชระเบียนปกติ และเมื่อเราเช็คข้อมูล ไม่มีบันทึกว่ามีญาติหรือแม้แต่ที่อยู่ของเขาเลย ฉันหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงลมหายใจของตัวเองดังสะท้อนในห้องเงียบๆ คุณกำลังจะบอกว่า เขาไม่ใช่คนปกติอย่างนั้นเหรอ หมอไม่ตอบ เธอเพียงวางมือบนโต๊ะ นิ้วของเธอชี้ไปที่บันทึกท้ายเอกสาร มีเพียงประโยคเดียวที่เขียนไว้ในนั้น ผู้ป่วยรายนี้ไม่ควรสร้างความสัมพันธ์เชิงลึกกับใคร ฉันอ่านแล้วรู้สึกเหมือนเลือดไหลย้อนกลับ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากนอกประตู หมอรีบหันไปมอง เธอพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงร้อนรน อย่าแสดงออกว่าเธอรู้ ถ้าเขาถาม บอกว่าแค่คุยเรื่องผลตรวจทั่วไป ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงกรอบประตู รอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ รอยยิ้มนั้นไม่ถึงดวงตาเลยแม้แต่น้อย เสร็จหรือยังที่รัก เขาถามเสียงเรียบ หมอบอกอะไรเธอบ้างเหรอ ฉันพยายามฝืนยิ้ม แต่เสียงสั่นจนแทบพูดไม่ออก ก็แค่ผลเลือดนิดหน่อยไม่มีอะไรสำคัญหรอก เขามองฉันนิ่ง แววตานั้นเหมือนกำลังอ่านใจฉัน แล้วจู่ๆเขาก็หัวเราะเบาๆ ดีแล้วล่ะ ฉันไม่อยากให้เธอเครียดก่อนวันแต่งงาน เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบ เย็นจนฉันรู้สึกขนลุกทั่วทั้งตัว และในวินาทีนั้นเองฉันก็เห็นมัน ใต้แขนเสื้อของเขาแสงไฟสะท้อนกับรอยแผลยาวตรงข้อมือ รอยเย็บที่เหมือนเคยถูกเปิดออก แล้วปิดใหม่อีกครั้งไม่รู้กี่ครั้ง กลิ่นเหล็กจางๆลอยมาแตะจมูก และฉันเริ่มไม่แน่ใจเลยว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉันตอนนี้ ยังเป็นมนุษย์อยู่จริงๆหรือไม่ ฉันพยายามกลืนน้ำลาย แต่ลำคอแห้งผากเหมือนกลืนทราย สายตาของฉันจ้องไปที่รอยแผลนั้น เส้นเย็บหนาและเรียงเป็นแนวสม่ำเสมอเกินกว่าจะเป็นแผลจากอุบัติเหตุธรรมดา รอยนั้นไม่ได้ดูเหมือนเพิ่งหาย แต่มันดูเหมือนถูกซ่อม เขาเห็นว่าฉันมอง และในทันทีนั้นเขาก็ดึงแขนเสื้อขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นรอยเย็บอีกเส้นที่ยาวจากข้อมือจนถึงข้อศอก เธอกำลังสงสัยอะไรบางอย่างใช่ไหม เขาพูดด้วยเสียงเบา เสียงนั้นเรียบ แต่เย็นจนเหมือนลมหนาวพัดผ่านกระดูก ฉันพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน ไม่ แค่เห็นรอยแผลแล้วสงสารนะ เขาหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องสงสารฉันหรอกมันไม่เจ็บมานานแล้ว แววตาเขาสะท้อนกับแสงไฟในห้องเป็นประกายเย็นจัด จริงๆ แล้ว ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย คำพูดนั้นทำให้ฉันขนลุกทั้งตัว หมอหญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังฉันเบือนหน้าหนี เธอจับขอบโต๊ะแน่นจนข้อขาวซีด ฉันเห็นว่ามือของเธอสั่น ฉันอยากกลับบ้านแล้ว ฉันพูดเสียงเบา เหนื่อย อยากพักหน่อย เขาพยักหน้า แน่นอนสิฉันจะไปส่ง ก่อนออกจากห้องหมอมองหน้าฉันอีกครั้ง สายตาเธอเต็มไปด้วยความกลัว ริมฝีปากเธอขยับเบาๆเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็เงียบแล้วเพียงพยักหน้าให้ฉันเบาๆ ฉันเดินตามเขาออกมาทั้งร่างสั่นเทา ระหว่างทางในลิฟต์ฉันรู้สึกได้ถึงความเงียบที่ผิดปกติ เสียงเครื่องปรับอากาศกลายเป็นเสียงเดียวที่ดัง กลิ่นในลิฟต์ผสมระหว่างน้ำยาฆ่าเชื้อกับกลิ่นเหล็กอ่อนๆ ฉันหายใจติดขัด และในกระจกสะท้อนตรงหน้าฉันเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรเห็น ในเงาของกระจก ใบหน้าของฉันอยู่ตรงนั้นชัดเจน แต่ใบหน้าของเขากลับเบลอเหมือนหมอก ไม่มีเส้นขอบไม่มีเงา เหมือนภาพสะท้อนของคนที่ไม่ควรมีอยู่จริง ฉันหันไปมองเขาโดยตรง และทันใดนั้นเองเขาก็ยกมือขึ้นแตะกระจก รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เธอรู้ไหม หลังอุบัติเหตุนั้นฉันตายไปจริงๆ ฉันชะงัก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก นายหมายความว่าอะไร เขามองฉันนิ่ง แต่พวกเขาเรียกฉันกลับมาเขาพูดเบาๆ หมอบอกว่าฉันมีบางอย่างพิเศษ ร่างกายฉันตอบสนองต่อไฟฟ้าไม่เหมือนคนทั่วไป พวกเขาทดลองบางอย่างกับฉันและมันได้ผล เสียงลิฟต์ดังติ่ง ประตูเปิดออกพอดี ฉันรีบก้าวออกมา แต่เขากลับคว้ามือฉันไว้แน่น อย่าหนีฉันนะเขากระซิบ เรากำลังจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบด้วยกันเธอจำไม่ได้เหรอว่า เธอเคยพูดว่าอยากให้ฉันอยู่กับเธอตลอดไป ฉันสะบัดมือออก แต่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ นายคือใครกันแน่ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นก้องในห้องโถงร้างของโรงพยาบาล ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฉันยังเป็นคนหรือเปล่า เขาก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟในทางเดินกระพริบถี่ เสียงไฟฟ้าช็อตดังแผ่วๆ และฉันเห็นบางสิ่งข้างลำคอของเขา ช่องเล็กๆที่มีแสงสีฟ้าอ่อนลอดออกมาเหมือนแสงเครื่องจักร ฉันถอยหลังจนชนกำแพง มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง นาย นายคืออะไร เขาเงียบอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้า ฉันก็ไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันจำได้แน่ๆคือฉันถูกสร้างมาให้รักเธอ คำพูดนั้นทำให้ฉันขนลุก ไม่ใช่เพราะความโรแมนติก แต่เพราะน้ำเสียงนั้นไม่มีหัวใจอยู่เลยแม้แต่น้อย เป็นเสียงของบางสิ่งที่เรียนรู้การพูดแต่ไม่รู้จักความรู้สึก ในขณะที่ฉันยืนนิ่ง เขาเอื้อมมือมาแตะข้างแก้มฉัน ปลายนิ้วเย็นจัดเหมือนโลหะ และเมื่อเขายิ้มอีกครั้ง ฉันเห็นประกายไฟฟ้าสีฟ้าแวววาวอยู่ในดวงตาของเขา ฉันอยากกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เขากระซิบเบาๆ อย่าเชื่อสิ่งที่หมอบอก เพราะหมอไม่เข้าใจว่าเราสองคนผูกพันกันขนาดไหน ฉันหายใจแรง ในใจมีเพียงคำเดียวที่ดังซ้ำไปซ้ำมา นี่ แต่เท้าของฉันกลับไม่ขยับ เหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นของเขาเย็น เหมือนกลิ่นของเหล็กเปียกฝน และในวินาทีนั้นฉันก็เห็นมันชัดเจน ที่ข้างคอของเขา มีหมายเลขเล็กๆ สลักไว้ด้วยตัวอักษรโลหะบางเฉียบ Unit 07 Experimental Subject หัวใจฉันแทบหยุดเต้น และฉันเพิ่งเข้าใจว่า สิ่งที่หมอพยายามเตือนฉันตั้งแต่แรก ไม่ใช่แค่คำเตือนธรรมดา แต่มันคือคำเตือนเพื่อเอาชีวิตรอด ฉันยืนนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง เสียงหัวใจเต้นดังกลบทุกอย่างรอบตัว Unit 07 คำเหล่านั้นสะท้อนอยู่ในหัวไม่หยุด ไม่ใช่ชื่อของคน แต่เป็นเหมือนชื่อของสิ่งประดิษฐ์ เขายังคงจ้องฉัน รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า แต่ดวงตามันว่างเปล่าอย่างน่ากลัว ไม่มีประกายชีวิตไม่มีอารมณ์ใด ๆ มีเพียงแสงสีฟ้าอ่อนที่ส่องวาบอยู่ลึกข้างใน ฉันถอยหลังอีกก้าว หลังชนกำแพงเย็นเฉียบ แผ่นหลังสัมผัสกับกระเบื้องแข็ง และความกลัวก็ไหลทะลักจนแทบขาดใจ นาย นายไม่ใช่คนใช่ไหม เสียงของฉันสั่นจนแทบฟังไม่ออก เขาเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบ ฉันเคยเป็น คำตอบนั้นเหมือนคมมีด มันเฉือนบางสิ่งในใจฉันออกไปอย่างเลือดเย็น หลังจากอุบัติเหตุนั้นฉันตายไปจริงๆ เขาพูดต่อช้า เยือกเย็น พวกเขาบอกว่าฉันเป็นคนไข้ทดลองรุ่นแรกที่สมบูรณ์ที่สุด ร่างกายของฉันครึ่งหนึ่งเป็นของจริง อีกครึ่งหนึ่งถูกสร้างขึ้นใหม่ ฉันรู้สึกขาอ่อนจนแทบทรุด พวกเขา ใครคือพวกเขา เขามองขึ้นไปที่เพดาน เหมือนกำลังนึกถึงบางสิ่งไกลแสนไกล พวกเขาคือคนที่เธอไว้ใจที่สุด โรงพยาบาลนี้เอง ฉันอ้าปากจะพูดแต่พูดไม่ออก ทุกอย่างเริ่มเชื่อมต่อกันในหัว บันทึกในแฟ้ม คำเตือนของหมอ และรอยเย็บพวกนั้น มันไม่ใช่การรักษาแต่คือการสร้างใหม่ เขาเดินเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของเขาไม่มีเสียง เหมือนร่างกายของเขาเบาเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป ตอนฉันฟื้นขึ้นมาพวกเขาให้ฉันเห็นหน้าเธอในจอภาพเขากระซิบ รูปถ่ายของเธอ เสียงของเธอ ทุกอย่างที่เธอพูดตอนอยู่ข้างเตียงฉัน ฉันหายใจไม่ออก นายหมายความว่า เขายิ้ม ใช่ พวกเขาใช้ความทรงจำของฉันที่เหลืออยู่สร้างแรงจูงใจใหม่ให้ฉัน เพื่อรักเธอ เลือดในร่างฉันเย็นวาบ นั่นไม่ใช่ความรักมันคือการควบคุม แล้วต่างกันตรงไหน เขาพูดเสียงแผ่ว ความรักของคนทั่วไปก็เป็นแค่การตอบสนองของสมองต่อสารเคมี ของฉันก็เหมือนกันเพียงแต่ถูกโปรแกรมให้ไม่จบสิ้น ฉันเริ่มสั่น น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว นายไม่เข้าใจหรอก ความรักที่แท้จริงมันไม่ใช่คำสั่งมันคือการเลือก เขามองฉันนิ่ง แววตาเหมือนพยายามจดจำคำว่าเลือก แต่กลับว่างเปล่าในวินาทีต่อมา จากนั้นเสียงในลำคอของเขาก็ดังแปลกๆ เหมือนเครื่องจักรเริ่มติดขัด เขายกมือแตะข้างหัว เสียงโลหะเสียดสีดังขึ้นเบาๆ พวกเขากำลังเรียกฉันกลับไป เขาพูดเบาแทบกระซิบ พวกเขาไม่ชอบที่ฉันพูดมากเกินไป แสงไฟเหนือหัวกระพริบถี่ มีเสียงสัญญาณเตือนเบาๆดังมาจากทางเดินอีกฝั่ง ฉันเริ่มถอยหลัง อย่าเข้าใกล้ฉัน แต่เขาก้าวตาม ไม่ต้องกลัวฉันจะไม่ทำร้ายเธอ แต่ฉันไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ ฉันวิ่งหนี รองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในทางเดินยาว เสียงหัวใจดังจนกลบทุกเสียงอื่น ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาตามมา ไม่เร็ว แต่มั่นคง เหมือนเสียงของใครบางคนที่แน่ใจว่า จะตามทันไม่ว่าฉันจะวิ่งไปไกลแค่ไหน ฉันพุ่งเข้าไปในห้องแลบที่ปลายทางเดิน ปิดประตูแน่น หอบหายใจแรง ภายในห้องมืดสนิทยกเว้นแสงจากจอมอนิเตอร์หลายสิบจอที่เปิดค้างไว้ ฉันก้าวเข้าไปช้าๆ และสิ่งที่เห็นทำให้ฉันแทบล้มทั้งยืน บนหน้าจอมีภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุม แต่ละมุมคือห้องทดลองต่างๆ ภายในโรงพยาบาล มีร่างคนจำนวนมากนอนอยู่บนเตียงเหล็ก บางคนยังมีสายระโยงระยาง บางคนเปิดอกเห็นข้างในเต็มไปด้วยชิ้นส่วนโลหะ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขนลุกที่สุด คือในจอที่สามจากซ้าย ฉันเห็นเขาอยู่ในนั้น ร่างของเขานอนนิ่งอยู่ในตู้กระจก เต็มไปด้วยสายไฟและของเหลวสีใส บนตู้มีป้ายระบุว่า Unit 07 Terminated ฉันหันขวับไปทางประตู และในเงามืดตรงนั้น เขายืนอยู่ ฉันบอกแล้วไง เสียงของเขาดังขึ้นช้าๆ ฉันตายไปแล้วจริงๆ ฉันถอยหลังจนชนโต๊ะโลหะ เสียงเครื่องมือหล่นกระจาย เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว รอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง แต่เธอยังอยู่ และฉันต้องอยู่กับเธอ แสงไฟในห้องดับวูบ เหลือเพียงแสงสีฟ้าเล็กๆจากดวงตาของเขา มันส่องวาบขึ้นในความมืด ใกล้ และใกล้ขึ้นทุกวินาที แล้วเสียงของหมอหญิงคนนั้นก็ดังขึ้นจากลำโพงในห้อง หนีออกไปเดี๋ยวนี้ เขาไม่ใช่คนแล้ว ฉันพยายามวิ่งไปที่ประตูหลัง แต่เสียงของเขาตามมาอีกครั้ง ไม่ต้องหนี เธอสัญญาแล้วว่าจะอยู่กับฉันตลอดไปจำได้ไหม และในวินาทีนั้นเอง แขนเย็นเฉียบของเขาก็แตะที่ไหล่ฉัน ฉันหันกลับไป เห็นเพียงแสงสีฟ้าสว่างวาบในดวงตาของเขา ก่อนที่ทุกอย่างรอบตัวจะดับวูบ เหลือเพียงเสียงเครื่องจักรเกร่นเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจที่ถูกสร้างขึ้นใหม่กำลังเริ่มทำงานอีกครั้ง เสียงเครื่องจักรยังดังอยู่ในความมืด ตึก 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 จังหวะนั้นช้าและมั่นคงเหมือนหัวใจของสิ่งมีชีวิต แต่ฉันรู้ดีมันไม่ใช่หัวใจของมนุษย์ ฉันค่อยๆลืมตาขึ้น แสงสีขาวจ้าแผดเข้าตา ฉันนอนอยู่บนเตียงในห้องพักผู้ป่วย ทุกอย่างดูสะอาดเรียบร้อย ราวกับเหตุการณ์ทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้นเลย เสียงประตูเปิดออก หมอหญิงคนนั้นเดินเข้ามา สีหน้าเธอดูเหนื่อยและเศร้า เธอมองฉันแล้วพูดเสียงเบา เธอรอดมาได้ แต่เขาไม่ ฉันพยายามจะลุกขึ้น เขาหมายถึง หมอพยักหน้า ยูนิต 07 พังทลายไปในตอนที่เธอพยายามหนี ระบบของเขาล้มเหลวเขาหยุดทำงาน ฉันนิ่ง สมองพยายามจะเข้าใจคำว่าหยุดทำงาน แต่มันเจ็บปวดกว่าคำว่าตายเสียอีก หมอนั่งลงข้างเตียง เขาไม่ได้ถูกสร้างมาให้รู้สึกรักหรือผูกพันเธอกล่าวช้าๆ แต่เขาเริ่มเรียนรู้เอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ระบบของเขาเสีย ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าข้างนอกเริ่มเปลี่ยนสี แสงอาทิตย์อุ่นแรกส่องผ่านม่านบางเข้ามา มันอ่อนโยนจนฉันแทบอยากร้องไห้ เขาพูดถูกบางอย่างนะคะ ฉันเอ่ยเบาๆ หมอหันมามอง ความรักของคนเรา ก็อาจเป็นแค่โปรแกรมหนึ่งในสมองเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างคือเรารู้ว่ามันอาจทำให้เจ็บ และเรายังเลือกจะรักอยู่ดี หมอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้า บางที เขาก็อาจเข้าใจสิ่งนั้นในวินาทีสุดท้าย ฉันยิ้มเศร้า ภาพสุดท้ายของเขายังติดอยู่ในหัว รอยยิ้มที่สั่นไหวดวงตาที่มีประกายสีฟ้าสว่างเพียงชั่ววูบ ก่อนทุกอย่างจะดับลงอย่างสงบ เสียงในห้องเงียบลง มีเพียงเสียงหัวใจของฉันเต้นช้าๆ แต่ภายในจังหวะนั้นฉันกลับได้ยินอีกเสียงหนึ่งซ้อนอยู่เบาๆ เหมือนเสียงเครื่องจักรที่เคยคุ้นเคย จังหวะเดียวกับหัวใจของเขา ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ภาพหลอน หรือบางส่วนของเขายังอยู่ในตัวฉัน แต่ในเช้าวันนั้น เมื่อฉันยื่นมือออกไปรับแสงอาทิตย์ ฉันรู้สึกถึงความอุ่นบางอย่างที่ไม่ใช่ของแสง มันคือความอุ่นจากใครบางคนที่ฉันเคยรัก และไม่ว่ามันจะเป็นมนุษย์หรือเครื่องจักร ความรู้สึกนั้น ก็ยังคงเป็นความรักอยู่ดี แน่นอน นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับเปิดวิดีโอ YouTube ของคุณ อิงจากตอนจบของเรื่อง ฉันไปตรวจสุขภาพกับว่าที่สามีของฉันแพทย์คนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วพูดกับฉันว่า อย่าแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ซึ่งออกแบบให้ดึงดูดคนดูตั้งแต่วินาทีแรก เต็มไปด้วยความสงสัยความเย็นเยือก และแรงดึงทางอารมณ์ เพื่อให้ผู้ชมอยากดูจนจบชี้มือลง แผ่นป้ายบอกฉากหุกภาษาไทยเศร้า คุณเคยจินตนาการไหม ว่าคนที่คุณกำลังจะแต่งงานด้วยอาจไม่ใช่มนุษย์จริงๆ วันหนึ่ง ฉันแค่ไปตรวจสุขภาพกับว่าที่สามีของฉัน แต่หมอกลับเดินเข้ามาแล้วพูดเพียงคำเดียว อย่าแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ จากนั้นทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนไป ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มของเขาคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เขาไม่ใช่คนที่ฉันรู้จัก และบางที เขาอาจจะไม่ใช่คนเลยก็ได้ส่องแสงแวววาวคำแนะนำเพิ่มเติม หากคุณจะใช้เสียงเล่าเศร้า พูดด้วยน้ำเสียงช้าเยือกเย็นและเน้นคำว่า อย่าแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ แล้วเว้นจังหวะสั้นๆก่อนขึ้นดนตรีเปิดเรื่อง จะช่วยเพิ่มอารมณ์ลึกลับ และสร้างแรงดึงดูดได้อย่างมากครับ อยากให้ผมเขียนอีก 2-3 เวอร์ชั่นของฮุก เช่นสไตล์สั้นกระแทกใจ สไตล์หนังวสไตล์เสียงบรรยายหญิงลึกลับไหมครับ